สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตราคาทองวันที่ แปด ธันวาคม สองห้าหกสาม นะคะ ซึ่งราคาทองเมื่อวานนะคะ มีการปรับทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะ ปรับลดลงรวมอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองวันนี้กันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ค่ะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีครั้งที่หนึ่งนะคะ ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นหกพันหกร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหกพันยี่สิบเก้า บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับขึ้นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ และ spot gold เมื่อคืนนะคะ พุ่งขึ้นอยู่ที่ หนึ่งแปดหกหกจุดสองหก ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ปรับเพิ่มขึ้น ยี่สิบหก ดอลลาร์นะคะ ส่วนเช้านี้ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดหกห้าจุดสามศูนย์ ดอลลาร์นะคะ และทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดหกหกจุดสองหนึ่งแปด นะคะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบจุดหนึ่งสามหก นะคะ ปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือ ห้าสิบ ตังค์ แล้วก็ หนึ่ง บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูในส่วนของราคาทองออสสิริสแล้วก็ฮั่วเซ่งเฮงกันต่อนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ